ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก ห้าทุ่ม ยี่สิบสามนาฬิกาเกาหลีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสาย อะไรสักอย่าง ผมไม่แน่ใจ กำลังหาร้านที่มานั่งชิลเป็นลักษณะของเต็นท์ หรือว่าเป็นร้านที่นั่งดื่ม มากับเพื่อนๆ แล้วก็คุณแฟน นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินนะ เพื่อนๆเดินอยู่ข้างหน้า ตอนนี้หนาวมากอากาศลบห้าองศา แต่มาด้วยความที่มาเกาหลีทั้งทีนะ ก็อยากจะลอง
ตอนแรก
ฝ่าความหนาวเหน็บ
ตอนแรกว่าจะไปหันหน้ามา ตอนแรกว่าจะไปผับนะคะ
ตอนแรกจะไปผับแต่ว่าพอดีคุณไกด์เขาแนะนำว่า
แต่มันหนาวมากไม่ไหว
ผับเนี่ยถ้าไม่เป็นวันศุกร์วันเสาร์เนี่ย
ไม่มีคน
ไม่มีคนเลยเงียบมาก ก็เลย เปลี่ยนบรรยากาศมาที่ เอ่อเป็นลักษณะของเต็นท์นั่งกินมากกว่าโอเค กดนะ นี่ไงอย่างนี้ก็นั่ง